โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันต่อในเกม Life is Strange นะครับ part ที่ 3 มา เรามาถ่ายรูปโคลอี้เต้นกันดีกว่า
This song fucking rules.
เพลงนี้ สุดยอดเลย
Can't dance, hippie?
เต้นไม่เป็นเหรอยายฮิปปี้เต้นเลย
Come on. Rock out, girl. Yes!
นั่นอะไรอย่างนั้นแม็กซ์
Break it down, Max.
โคลอี้อยู่ข้างบนหรือเปล่า
Yo, turn it off!
เอ้ยปิดแล้วปิดแล้วปิด
Turn it off!
How many times
ฉัน บอกไปกี่รอบแล้วให้หยุดเปิดไอ้เพลงบ้าๆนั้นสักที
Dude, the music's not even on!
ยังไม่ได้เปิดด้วยซ้ำ
Asshole.
ไอ้เวร
I'm coming up.
ฉันกำลังขึ้นไป เราต้องคุยกัน
Oh, no fucking way.
ไม่นะ
You need to hide now.
เธอต้องไปซ่อน
My stepdad will kill me if he finds you here.
พ่อเลี้ยงฉันต้องฆ่าฉันแน่ๆถ้าเขา เจอเธอที่นี่ โคลอี้เกิดอะไร
Chloe,
ขึ้น เปิดประตูนี้
what's going on? Open this door, please.
นะ
Chill, I'm changing.
ใจเย็นน่าฉันเปลี่ยนชุดอยู่
Is that okay?
แม็กซ์ไปหาที่ซ่อนเร็ว
Max, find a place to hide now.
โคล
Chloe,
I'm
อี้ทำอะไรอยู่
what are you doing?
coming.
Chloe, you're stalling.
เธอถ่วงเวลาเนี่ย
I'm changing. Give
I'm not a kid anymore.
ฉันไม่ใช่เด็ก
me a minute.
I can't hide under the bed.
แล้วฉันซ่อนใต้เตียงไม่ได้
Where else?
Let me in, now.
เวรกรรมเอ้ย
Please.
ให้ซ่อนที่ไหนวะ
One second. My bra is stuck.
I'm not screwing around, soldier.
ซ่อนเร็วซ่อนเร็ว
Chloe, open this door.
เอ้า เวรแล้วไง
I'm giving you exactly 3 seconds to open the door.
เฮ้ย ไม่มีที่ให้ซ่อนแล้ว
1, 2,
เอ้ยอย่าเข้ามา
3. What's going on in here?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วทำไม เขามาอยู่ที่นี่
Why is she here?
None of your business.
ไม่ใช่เรื่องของคุณ
I don't like strangers here.
ฉันไม่ชอบคนแปลก หน้าที่นี่
Stop freaking.
หยุดน่าเขาไม่ใช่คนแปลกหน้านี่คือเพื่อนฉัน
She's not a stranger. This is my friend.
Great.
เยี่ยม
Another one of your friends.
พวกเพื่อนๆของเธออีกหนึ่งคน อ้าวพ่อยามหน้าขาวนี่หว่า
One of my guns is missing.
ปืนของ ฉันหายไปกระบอกหนึ่ง เธอเอาไปแล้ว
Did you take it?
Oh God, I didn't take your stupid gun.
ฉันไม่ ได้เอาปืนโง่ๆของคุณไปหรอก คิดว่าฉันเป็นพวกบ้าปืนหรือไง
You do know I believe in gun control?
Wait,
เดี๋ยวนี่มันหญ้านี่
is that grass?
นี่เธอดูดมันอีกแล้วใช่ไหม
You been toking up again in here?
Oh yeah, guns, weed.
เออ ใช่ปืน กัญชาคุณนี่มันจริงๆเลย
You're tripping balls.
I'm sick of your disrespect.
ฉันไม่ไหวแล้วกับการที่เธอไม่ให้ความ เคารพพูดความจริงมานะนี่คือคำสั่ง
Tell me the truth. That's an order.
It's not my pot.
มันไม่ใช่กัญชาของฉันมันเป็นของแม็กซ์
It's from Max.
Is this true?
มันคือความจริงเหรอ งานเข้าเลย โคลอี้โบยมาให้เราครับ จะยอมเป็นเพื่อนที่ดีรับความผิดไป หรือว่าเราจะไม่รับดี เราเลือกทางเดินสายเป็นคนดีมาแล้วครับ เราต้องยอม ยอมเพื่อเพื่อน
Yeah.
ใช่ ของฉันเอง
My pot.
เธอเอายาเข้ามา
So you're bringing drugs into my home.
ในบ้านฉัน ให้ ฉันโทรหาตำรวจดีไหม
How about if I call the police? That'd screw up your spotless Blackwell record.
จะได้ทำลายประวัติอันขาวสะอาด ของเธอที่แบล็กเวลทิ้ง เธอดูเหมือนจะยุ่งไปเรื่อยเลยนะแม็กซ์ฉันเบื่อไอ้พวกขี้
You do seem to get around, Max. I'm sick of you losers dragging Chloe down.
แพ้เหมือนเธอ ที่คอยฉุดโคลอี้ลง
Missy, you sure do like to pop up and start trouble.
ท่าทาง เธอจะชอบโผล่มาแล้วก็ก่อ ปัญหานะ
Like this afternoon.
เหมือนเมื่อกลางวันนี่ไง
You don't have anything smart to say now,
ไม่มีอะไรฉลาดฉลาดจะพูดแล้วใช่ไหมล่ะ ฮะ
Get the hell away from
do you?
อย่ายุ่งกับเขานะหยุดรังควานเพื่อนฉันได้แล้ว
her, man. Stop harassing my friends.
You don't have any friends.
เธอไม่มีเพื่อนทั้งนั้น อย่างคุณจะรู้อะไร
Like you know, you're not even a real cop.
คุณไม่ใช่ตำรวจจริงๆด้วยซ้ำคุณเป็นไอ้
You're a fucking security guard.
แค่ยาม
I was a soldier, Chloe.
ฉันเคย เป็นทหารโรย แล้วก็แม็กซ์
And Max, if I see you here again, you'll learn all about real trouble.
ถ้าฉัน เจอเธอที่นี่อีก เธอจะได้ รู้จักปัญหาของจริง ขอบใจที่รับผิดแทนนะ
Thanks for taking the heat. We totally smacked his punk ass down, Max.
เรา จัดการเขาได้อยู่หมัดเลย แม็กซ์
He's no match for you and me now.
เขาสู้เราสองคนไม่ได้หรอก นี่มันชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เลยนะ
That was an epic win.
แอบหนีไปทางหน้าต่างกันเถอะ
Anyway, let's sneak out the window. There is one cool place we can hang in this hick hole.
ฉันมี ที่เจ๋งๆที่นึงให้เราไปนั่งเล่นกันได้
Man, that did not go well for me.
โอ้ย นั่น มันไปไม่สวยนะสำหรับฉัน ถ้าฉันยังอยากได้ทุนของแบล็กเวลอยู่
If I want to keep my Blackwell scholarship, I shouldn't lie for anybody,
ฉันไม่ควรจะโกหกใครทั้งนั้น แม้แต่เพื่อโคลอี้ก็ตาม
even Chloe.
ฉันต้องคิดถึงอนาคตของฉันเอง
I have to think about my own future.
โคลอี้ทำไมทำกันอย่างนี้
Isn't this awesome sauce?
ซอสมัน สุดยอดเลยใช่ไหม
Totally reminds me of when we were kids.
ทำให้นึกถึง ตอนที่เราเด็กๆเลย มาเร็ว
Come on, Slowpoke!
เจ้าเต่า
Hold on.
รอหน่อยสิ
I haven't been here in forever.
ฉันไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้ว แต่ทำไมถึงรู้สึก
So why do I feel like I was just here?
ว่าเหมือนเพิ่งมาเลย
Whoa.
โว้ว
This is the exact same path I was on during my nightmare today.
นี่มันทาง เดินตอนที่ฉันฝันเมื่อตอนกลางวันนี่ เออใช่นี่ไง ป้ายที่บอกไปประภาคารอะ นี่ตอนมันมีพายุตรงเนี้ยครับ มี message มาจากวอร์เรน โอ้โห หน้า โอ้ยพิมพ์กันเร็วจัง เดี๋ยวขออ่านหน่อย โอเค อัศวินขี่ม้าขาววอร์เรนอยู่นี่แล้ว ฉันรู้นะว่าเธอเป็นห่วงฉัน แล้วก็ถ่ายรูปให้ดูโดนต่อยตาเขียวเลยครับ เออ ฉันติดหนี้เธอนะ ขอบคุณสำหรับวันนี้ เดี๋ยวจะโทรไปหาทีหลังโอเคนะ สัญญาเลย ไม่มีปัญหา เธอจะต้องบอกความลับของเธอให้ฉันฟังอีกนะ โอเค
Birds are so lucky,
นกนี่โชคดีจัง
they can always escape.
สามารถหนีได้ตลอดเวลา เฮ้ย นี่ไงตรงเนี้ย แล้วมันก็เป็นพายุอ่ะ ขอให้พ่อเลี้ยงของโคลอี้
Chloe's step douche better not cause me trouble.
ไม่ทำให้ฉันมีปัญหาแล้วกัน
Wowzer, Chloe drew that to mark our tree fort,
โคลอี้วาด เอาไว้เพื่อ มาร์กตำแหน่งบ้านบนต้นไม้ของเรา
so we'd always be able to find each other in case of emergency.
เราจะได้หากัน เจอเผื่อตอนที่จะเกิดเรื่องฉุกเฉิน
<sighs>
แต่เขียนแบบนี้ทุกคนเขาก็เห็นปะครับ <laughs> มีอะไรนอกจากนี้ไหม ไม่มี ภาพวาดรูปอะไรเนี่ย กอริลล่า
Clearly, the Bigfoots are everywhere.
บิ๊กฟุตมีอยู่ทุกที่เลย อ๋อ นี่คือบิ๊กฟุตเหรอเนี่ย
Too bad it's locked.
แย่จังที่มันล็อก
I remember racing up and down the steps.
ฉันจำตอนที่ แข่งวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ โอเค น่าจะหมดแล้วครับ เอ้ย มีอีก อย่าไว้ใจใครทั้งนั้น
You sure you don't want to be alone?
เธอแน่ใจนะว่าไม่อยากอยู่คนเดียว
Have a seat, Pete.
นั่งเลย จริงๆก็นั่งตั้งนานแล้วอะนะ เธอดูอารมณ์ดีนะ
You're in a good mood.
Seeing my step-dork get played makes me happy.
ได้เห็นพ่อเลี้ยง ฉันโดนเล่นไปแบบนั้นทำให้ฉันมีความสุข นะ
I'm not as brave as you.
ฉันไม่มีความกล้าเหมือนเธอหรอก แล้วก็
And David is indeed a step douche.
เดวิดเป็นพ่อเลี้ยงที่เฮงซวยจริงๆ ฉันเสียใจ
I'm sorry you had to experience it firsthand.
ที่เธอต้องมาเจอกับตัวเอง
You have to live with him.
เธอ จำเป็นต้องอยู่กับเขา เขาเป็นอย่างนี้มาตลอดเลยเหรอ
Has he always been this way?
ก็ตั้งแต่แม่ผู้สิ้นหวัง
Ever since my desperate mom dragged his ass to our home,
ของฉันพาเขามาอยู่ที่บ้านนะ ฉันไม่เคยไว้ใจเดวิดเลย
I never trusted David.
He freaked out on poor Kate Marsh today.
เขาไป ตะคอกใส่เคท มาร์ชวันนี้น่ะ
I know her.
ฉันรู้จัก เขา
She's cool.
มีแต่ไอ้พวกบ้าเท่านั้นแหละที่จะไปรังแกเขา
Only that prick would bully her.
He has some kind of weird agenda.
เขาพูดประเด็นอะไรแปลกๆด้วยก็ ไม่รู้
He has a lot of secret files.
พ่อแลมโบ้นั่นยังคิด ว่าเขา
Rambo still thinks he's gathering enemy intelligence.
คอยหาข้อมูลของฝ่ายศัตรูอยู่
Did you take a peek?
เธอได้แอบดูหรือเปล่า
You know, I wanted to, but
ฉันก็อยาก ดูหรอกนะแต่ฉันก็คิดได้ ว่าฉันมีเรื่องลึกลับเต็มไปหมดแล้วในชีวิต
I realized I have enough mystery in my life.
I'd like to find out.
ฉันน่ะอยากรู้
I bet he's got some serious porn in there.
ฉันพนันเลยว่าเขาต้อง มีรูปโป๊อยู่ในนั้นแน่ๆโชค
Ugh.
Good thing you didn't look.
ดีนะที่เธอไม่ได้ดู เขาเป็นพวก
He's a total surveillance fetish.
บ้ากล้องวงจรปิด นะฉันละ
Were there spy cams in the house?
ห่วงจริงๆว่าจะมีกล้องแอบซ่อนใน บ้านหรือเปล่า
I knew you didn't know.
ฉันว่าแล้วเธอต้องไม่รู้ บ้านเธอถูก
Chloe, your house is under surveillance.
ติดกล้องไว้เต็มไปหมดเลย
What are you talking about?
เธอพูดเรื่องอะไรน่ะ
There are cameras all over the house.
มีกล้องติดอยู่เต็มบ้านเลยนะ ฉันเห็น ผ่านจอมอนิเตอร์ที่โรงรถ
I saw it on a monitor in the garage.
I knew it!
ฉันว่าแล้วเชียว
He is so hella fucking paranoid.
มันเป็นพวกพารานอย ฉันจะเก็บนี่ไว้เป็น ความลับ ก่อนนะแค่ตอนนี้แหละ
I'll keep this a secret for now.
Sometimes ignorance is bliss.
บางทีการที่ไม่รู้ก็ดีเหมือนกันนะ
No wonder I'm so miserable.
ไม่แปลกใจเลยทำไมชีวิตฉันถึง แย่ทุกคนในเมือง
Everybody in this town knows everybody's secrets.
นี้รู้ความลับของทุกคน แล้วความลับของเนธานคืออะไร
What's Nathan's secret?
ล่ะ
He's an elite asshole who sells bad shit cut with laxative.
เขาเป็นไอเวร หัวโจกขายยาห่วยๆผสมยาระบาย
And he dosed me with some drug in his room.
แล้วมันก็ วางยาฉัน
What?
ว่าไงนะ
I met him in some shithole bar that didn't card me.
ฉันเจอกับมันที่บาร์ห่วยๆที่หนึ่งที่เขาไม่ได้ ตรวจบัตรฉันหมอนั่นมัน
He was too rich for the place and too wasted, and he kept flashing bills.
รวยมากแล้วก็เมา เละเทะ แล้วมันก็จ่ายไม่อั้นเลย
Just tell me what happened, Chloe.
บอกฉัน มาเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น โคลอี้
Now.
I was an idiot.
ฉันมันเป็นไอ้โง่
I thought he was so blazed it would be an easy score.
ฉันนึกว่ามันเมา และจะหลอกได้ง่ายๆ
You needed money that bad?
เธอ ต้องการเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
Actually, yes.
ใช่นะที่จริงฉันเป็นหนี้ก้อนใหญ่เลยล่ะ
I owe big time.
และฉัน ก็คิดว่า
And I thought I'd have enough for me and Rachel if she showed up.
มันน่าจะพอ สำหรับฉันแล้วก็เลเชล ถ้าเผื่อว่าเขากลับมาน่ะนะ เธอติดหนี้อยู่เท่าไหร่หรอ
How much do you owe?
3 grand plus interest.
3,000 ด อลแล้วก็ดอกเบี้ย และก่อนที่ฉันจะ
And before I could get a chunk of that from Nathan,
ได้เงินจากเจ้าเนธัน
he
มันก็ วางยา ฉันไปเรียบร้อยแล้ว
dosed my drink with some shit.
God, Chloe,
โคลอี้
I can't believe this.
ฉันไม่อยากจะเชื่อ เลย
I mean, I do.
ฉันหมายความ ว่าฉันเชื่อนะ แล้ว ยังไงต่อ
Then what?
I know I passed out on the floor.
ฉันรู้ว่าฉันหมดสติไปบนพื้น แล้วก็ฟื้น
I woke up and that perv was smiling, crawling towards me with a camera.
ขึ้นมาเห็นไอ้โรคจิตนั่นกำลังยิ้มอยู่คลานเข้ามาหาฉันพร้อมกับกล้องในมือ เล่าต่อเลย
Go on.
Everything was a blur.
ทุกอย่างมันเบลอไปหมด
I tried to kick him in the balls and broke a lamp.
ฉันพยายามจะเตะไข่มันแล้วก็ทำโคมไฟแตก
Nathan freaked, so I managed to bum rush the door and get the hell out.
เนธันมันตกใจฉันก็เลยรีบกระแทกประตูหนีออกมาเลย
<sighs> Max, it was insane.
แม็กซ์นั่นมันบ้าสิ้นดี โคลอี้
Chloe, that is so fucked up.
นั่นมันเลว ร้ายมากเลยนะ แล้วเธอทำยังไงต่อล่ะ
What did you do then?
I figured I would make him pay me to keep quiet.
จะบังคับ ให้มันจ่ายฉัน เพื่อที่ฉันจะไม่บอกใคร เราก็เลย นัดพบกันที่ห้องน้ำนั้นน่ะ
So we met in the bathroom.
And he brought a gun.
แล้วมันก็เอาปืนมาด้วย
That was Nathan's last mistake.
นั่นคือความผิด พลาดอันสุดท้ายของเนธัน เขาก็ยังเป็นตัว
He's still dangerous, Chloe.
อันตรายอยู่นะโคลอี้ ไม่ใช่เฉพาะสำหรับเธอ
Not just to you.
Oh, good thing you notified the principal.
โชคดี นะที่เธอบอกอาจารย์ใหญ่ไปฉันรู้สึก
I feel safer already.
ปลอดภัยทันทีเลย
I won't always be there to save you.
ฉันคงไม่สามารถไปอยู่ช่วยเธอได้ตลอดหรอกนะ
You were here today, Max.
เธออยู่ที่นี่วัน นี้ เธอช่วยฉันไว้
You saved me.
ฉัน ยังตื่นเต้นไม่หายเลย
I'm still tripping on that.
ได้เจอเธอ หลังจากที่ผ่านมา
Seeing you after all these years feels like
นานมันรู้สึกเหมือนกับ
Destiny.
โชคชะตาใช่ไหม
If this is destiny,
ถ้าเกิดว่านี่คือโชคชะตา
I hope we can find Rachel.
ฉันก็หวังว่าเราจะหาเลเชลเจอ
I miss her, Max.
ฉันคิดถึงเขานะแม็กซ์
This shit pit has taken away everyone I've ever loved.
ที่นี่มันพรากคน ที่ฉันรักออกจากฉันไปหมดเลย
I'd like to drop a bomb on Arcadia Bay and turn it to fucking glass.
ฉันอยากจะโยนระเบิดใส่ อ่าวอาเคเดียให้มัน ระเบิดกลายเป็นผุยผงไปเลย
Oh no! Not again!
ไม่นะ เวรกรรม
Why is this happening to me?
ทำไมมันต้องเกิดเรื่องนี้กับฉันด้วย
Why am I here again?
ทำไมฉัน ถึงมาอยู่ที่นี่อีกแล้ว มีภาพซ้อนของกวางด้วยอะ เวรกรรม โอ้ย อะไรวะเนี่ย
Is Chloe still up there?
โคลอี้ยังอยู่ข้างบนนั้นอยู่หรือเปล่านะ ฉันต้องไปหาเขา
I have to find out.
โอ้ โดนหิน เดี๋ยวก่อน
I wonder how I'll get around this.
ย้อนเวลาเลย โอ้โห โดนหินทับตายเนี่ย เอ้ย เอาขวางซะงั้น โอเคย้อนเวลาเลยเอาสิ อย่าถล่มอย่า ไม่รอดครับ ย้อนอีกย้อนอีกย้อนอีกไกลๆเลย โอเคนะ เอ้ยกวาง เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ย
Never seen a storm like this in Oregon.
โอ้ยเกือบไป โอ้โหมันยังอยู่เหมือนเดิมครับ มันยังไม่หายไปไหน
Oh my lord!
โอ้พระเจ้า
The tornado is back!
ทอร์นาโด มันกลับมา โอ้โห เดี๋ยวก่อน โอ้เละหมด โอ้โห ไปไงวะเนี่ย หรือว่าเราย้อนเวลาครับ มันมีช่องปะวะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว โอ้ยโอ้ยตรงนี้แล้วเราก็รีบไปครับ เร็ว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  โอเค โอ้โห มีหนังสือพิมพ์ตรงนี้อยู่
October 11th?
11 ตุลาคมงั้นเหรอ
Is this Friday?
วันศุกร์หรือเปล่า
That's only 4 days away.
นี่มันอีกแค่ 4วัน ก็จะถึงแล้วนะ
Oh no.
โอ้ไม่นะ
The tornado is headed straight for the town.
พายุทอร์นาโดกำลังมุ่งหน้าไปที่เมือง
Chloe,
ลุยเ ธออยู่ที่นี่ฉันกลับมาแล้วโอ้พระเจ้ามัน
you're here. I'm back. Oh my lord, this is real.
คือความจริง
It's real.
มันคือความจริง โอ้ไม่นะมันแย่แล้ว
Oh man, this sucks. Max, what's going on?
แม็กซ์ เกิดอะไรขึ้น
You totally blacked out.
อยู่ๆเธอก็เป็นลมไปเลย
I didn't black out.
ฉันไม่ได้เป็นลม
I had another vision.
ฉันมี ภาพซ้อนในหัว เมืองนี้กำลังจะถูกถล่มด้วยพายุทอร์นาโด
The town is going to get wiped out by a tornado.
ออเรกอนก็โดนพายุถล่มอยู่แล้วประมาณ5 ครั้งทุกๆ 20 ปี
Oregon gets about 5 tornadoes every 20 years. We just don't. No, I saw it.
ไม่ใช่ฉันเห็น จริงๆ
I could actually feel the electricity in the air.
ฉันรู้สึกถึงกระแส ไฟฟ้าในอากาศได้เลย
Come on, take a breath, okay?
ใจเย็นๆหายใจก่อน
Chloe, I'm not crazy.
โคลอี้ฉันไม่ได้เป็นบ้า
But there's something else I have to tell you.
มีอะไร บางอย่างที่ฉันต้องบอกเธออีกบางอย่างที่มันรุนแรง
Something hardcore. Talk to me, Max.
พูดกับฉันสิแม็กซ์
I had this same vision earlier in class.
ก่อนหน้านี้ฉันเห็นภาพ นิมิตนี้ในชั้นเรียน
When I came out of it,
พอฉันหลุดออกมาได้ ฉันก็ ค้นพบว่า
I discovered I could reverse time.
ฉันสามารถย้อนเวลาได้ อย่างที่บอกนะ
Like I said,
ไม่ได้บ้า
not crazy.
But high,
แต่เมายาใช่ไหม
right?
ฟังฉันนะ
Listen to me.
เธอคิดว่าฉันช่วยเธอที่ห้องน้ำได้
How do you think I saved you in the bathroom?
By reversing time?
ยังไงล่ะ โดยการย้อนเวลาใช่ ไหม
Yeah, sure.
I saw you get shot, Chloe.
ฉัน เห็นเธอถูกยิงโคลอี้
Saw you actually die.
เห็นเธอ ตาย แล้วฉันก็ย้อนกลับ
I was able to go back and hit the fire alarm.
ไปเพื่อกดสัญญาณไฟ ฉันรู้นะว่าเธอ
Okay, I see you're a geek now with a great imagination, but this isn't anime or a video game.
มีจินตนาการที่ดีแต่ว่า นี่ไม่ใช่อนิเมะหรือว่า วิดีโอเกมนะ
People don't have those powers, Max.
ไม่มี พลังแบบนั้นหรอกแม็กซ์
I don't know what I have, but I have it.
ฉันไม่รู้ว่ามันคือ อะไรแต่ว่าฉันมีนะ
And I'm scared shitless.
แล้วตอนนี้ฉันก็กลัวมากด้วย
You need to get high.
ตอนนี้เธอต้องเมาแล้ว ล่ะ
It's been a hella insane fucking day.
วันนี้มัน วุ่นวายเละเทะมากเลย
What the hell is this?
อะไรกันเนี่ย หิมะ
Snowflakes?
It's like
ตกมันยังกับ 80 องศาเลย
80 degrees.
เป็นไปได้ไง
How?
อากาศเปลี่ยนแปลง
Climate change. Or a storm is coming.
หรือไม่ก็ พายุกำลังจะมา
Max,
แม็กซ์ เอาตั้งแต่แรกเลย
start from the beginning. Tell me everything.
เล่าให้ฉันฟังทั้งหมดเลย
We played hide and seek in waterfalls. We were younger. We were younger. We played hide and seek in waterfalls. We were younger. We were younger. We played hide and seek in waterfalls. We were younger. We were younger. We played hide and seek in waterfalls. We were younger. We were younger. Someday we will foresee obstacles through the blizzard, through the blizzard.
โอเคครับ จบ episode ที่ 1 ครับผม สรุปแล้วแม็กซ์ก็ไม่ได้แค่ว่าย้อนเวลาได้อย่างเดียวนะครับ เหมือนกับว่าไปเห็นอนาคตด้วยเลยว่าอีก 4 วันเนี่ย พายุใหญ่จะเข้ามา เราเป็น 66% ที่ฟ้องครับว่าเนตันเนี่ยมีปืน แล้วเราก็เป็น 75% ที่ปลอบวิกตอเรียไม่ซ้ำเติมมัน แล้วเราก็เป็น 83% ที่ไปช่วยครับ เราไม่เป็นมนุษย์กล้องเฉยๆนะ เราต้องช่วยคนนะครับ ถึงจะยอมซวยตัวเองก็เถอะ ดันโคตรโลกกลมเลย อียามนี่นั่นเป็นพ่อเลี้ยงของโคลอี้ซะงั้น พี่ยามหน้าขาว แล้วก็เราเป็น 24% ที่ยอมรับความผิดแทนโคลอี้ครับ เฮ้ย มันมีคนเนี่ย you stay hidden 36% มีคนซ่อนได้ด้วยครับ แล้วก็อีก 38% อันนี้คือออกจากที่ซ่อนมาเพื่อที่จะมาขัดขวางครับ สงสัย choice ก่อนหน้าเราน่าจะมีผลนะครับ เช่นว่าสมมุติว่าถ้าเราถ่ายรูปพ่อเลี้ยงเขา เราก็อาจจะหลบได้อะไรเงี้ย โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับ episode ที่ 2 สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมา แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ